คุณมานี่
อีหนูมันเขียนอะไรของมันวะ
อย่าคิดจะหนีนะน้องสาวเพราะคิดจะหนีพี่ยังไงเนี่ยน้องก็หนีพี่ไม่พ้นแน่นอน
นี่คุณจะทำอะไรเนี่ยเราสองคนก็ไม่รู้จักกันชื่อฉันคุณยังไม่รู้เลย
นะเอาหน้าเดี๋ยวผมมานะ
จะขอความช่วยเหลือจากใครดีเนี่ย ทำยังไงดีเนี่ย
มองใครอ่ะ
เปล่าค่ะ คุณไปไหนมาคะ
ที่บ้านใช้นามสกุลเผือกเหรอถึงชอบเสือกเรื่องชาวบ้าน
ขอโทษทีค่ะ
Sometimes it burns, sometimes it hurts. When you say my name.
คุณครับ
ค่ะ
นั่งตรงนี้ก็ได้นะครับว่าง
แต่ว่า คุณมากับแฟนคุณนี่คะ
แฟนอะไรล่ะครับคนใช้ตั้งหาก ใช่ไหม คุณอยากกินอะไรไหมครับเดี๋ยวผมสั่งให้
ฉันไม่อยากทานอะไรเลยค่ะ ฉันแค่ อยากไปห้องน้ำอะค่ะ
ได้เลยครับงั้นเดี๋ยวผมพาไปนะ
เฮ้ยอีรถรุ่นนี้มันสตาร์ทยังไงวะเนี่ย อีหนูไปเร็วสตาร์ทเครื่องเร็ว สตาร์ทตรงไหนคะหนูขับไม่เป็น
หาละขับไม่เป็นก็ไม่บอก
อีหนูเราต้องช่วยกันแล้วล่ะทำไมคะคุณพี่
แขนจะแขนแขนแขนเร็วแขน
คุณ
ไปเร็วไป
คุณ
เร็วเร็ว ไปเร็ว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 
คุณ โอ้ยทำไมขับเร็วจังวะแค่จะบอกว่าจะชวนเป็นแดนเซอร์หน้าฮ้าน โอ้ย
เพื่อนๆอย่าลืมกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่ง ติ๊ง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 ที่ช่อง Super Idol Studios ด้วยนะคะ